ลงไปลูกรักลงไปลงไป เดี๋ยวพ่อมีกระดูกเดี๋ยวพ่อมาให้กิน นี่นี่เนี่ยมันคืออะไรไม่รู้ เออมีเบ็ดอยู่ โอ้ไฟอยู่ตรงนี้มีเยอะ ตรงนี้มีตั้งเยอะไฟไม่น่าคราฟเลย ก็ลืมมาดูครับ เอ๊ะนี่ทำไงวะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย ต้องมีใหญ่ ใหญ่แมงมุม สี่อัน ไม่เจอแมงมุมเลยวะ เดี๋ยวผมเจอแมงมุมก่อนเดี๋ยวผมทำการ ทำเชือกคล้องคอนะครับ แล้วผมก็จะทำที่นั่ง สำหรับขี่หมู นี่คือคือ น่าจะคือ คืออะไร เดี๋ยวเรากลับบ้านก่อน เดี๋ยวถ้าผมเจอแมงมุมเดี๋ยวเราจะมาทำการฆ่ามันเลย ผมต้องการใยแมงมุมมากตอนนี้ แต่ว่าตอนนี้มันก็หิวมากแล้ว ในบ้านมีอะไรกินวะ โอ้ย ที่แคมป์มีของกินตั้งเยอะก็ไม่กิน เออมีแอปเปิลอยู่ ยังดีที่มีแอปเปิลนะครับ มาสักหน่อยไหม โอ้ ยังยังหิวอยู่ ถ้ายังหิวอยู่ก็ คงต้องกิน เฮ้ยมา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  เจ้าหมาน้อย โอ้ยหาลาก อันเดียวไม่อิ่มหรอวะ กูมีกระดูกอยู่ไหมวะเนี่ย โอ้ย ก็จะได้เพื่อนซะหน่อย กระดูกก็ไม่มอไม่กระดูกก็ไม่พอ อะไรกันวะเนี่ย เฮ้ยมีไม้อยู่ มึง ขังกูจะขังไว้ เดี๋ยวมีกระดูกเดี๋ยวมาให้ อยู่ไหนวะ เฮ้ยเดี๋ยวเราขุด ขุดหลุมฝังมันดีกว่า มีกระดูก ลงไปลูกรักลงไปลงไป เดี๋ยวพ่อมีกระดูกเดี๋ยวพ่อมาให้กิน อย่ากัดกูนะเฮ้ย เออนั่นละ อยู่งั้นไปก่อน เดี๋ยวมีกระดูกเดี๋ยวเอามาให้อีก อืม เออเดี๋ยวไปดูในหมู่บ้านกัน เผื่อว่ามันจะมีอาหารอะไร เราไปดูกันเลยครับ หมู่บ้านน่าจะมีอาหารอยู่นะถ้าจำไม่ผิด ไม่ได้มาหมู่บ้านนานละ ทำไมหมู่บ้านมันไม่ปลูกอะไรเลยวะ เออหมู่บ้านนี้ไม่ไม่ปลูกกันเลย ไม่ค่อยจ้าบเลยวะ ไม่มีอะไรเลยมีแต่ฟาง ถ้าอย่างนั้น ไม่เป็นไร มีแต่ฟางใช่ไหม เอาแต่ฟางก็ได้ เอามาทำเป็นขนมปังได้อยู่ อืมอันหนึ่งก็ได้เก้าอัน ข้างในมีกล่องคาบปะวะ หลังนี้มีไหม ไม่มี ดูหลังอื่นกัน เออผมน่าจะมาขโมยประตูบ้านมันนะ อันนี้มีอะไรปะ ไม่หัดมีกล่องคราฟเลยวะ มีไหมในนี้ไม่มี โอ้มึงหัดวางกล่องคราฟน้อย เอ็ม พี ซี เอ้ย ดูนี้ได้มีอะไรไหม อะไรวะไม่มีกล่องคราฟอีกแล้ว ผมก็เริ่มหิวแล้วนะครับผม ถ้าไม่มีจริงๆก็คงต้องกลับบ้านนะ อะไรวะเนี่ย โอ้มาซีแมว คืออะไรวะ กลับบ้านดีกว่าท่านผู้ชม ไปกลับบ้านดีกว่า เริ่มหิวแล้ว โอ้ยเอออีเหี้ยหลุมหลุมหลุม ตกหลุมรักอีกแล้ว วิ่งไปวิ่งไป แม่เริ่มหิวก็วิ่งไม่ออกเลย วิ่งไม่ออกครับเริ่มหิวแล้ว เลียนไปเลียนไปเลียนไป เลียนบอกสิหิวแฮะ หิวมากตอนนี้ โอ้ยกูไปขุดมันทำไมวะเนี่ย ปลูกไว้เหมือนเดิม ดอกกุหลาบหรือเปล่าไม่รู้ โอ้ยสิตายแล้วสิตายแล้ว เริ่มสั่นแล้วครับ ขนมปังขนมปัง ได้มาสามอัน โอ้ยอิ่มที่เรา เอ้ยอิ่มอยู่อิ่มอยู่ โอ้ยได้การบุระไว้ ได้การบุระไว้ เก็บไว้ ไข่ไก่เอาเก็บไว้ โอเคท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้เราเราก็ได้ทำการ ทำการหาไก่มา เลี้ยงได้สำเร็จนะครับ สำหรับ อี พี นี้ก็ขอ จบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สำหรับ อี พี หน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ